อืมโอ้ย หากินหาอยากไปตามผืนประสานี่ล่ะ เห็นบ่เนาะ ฮะ คือจุจี มีบ่เนาะเนาะ มันคือบ่อันคือส่งคือแท้ อืม คือบ่ส่งคือแท้บาด อืม โอ้ มันคือบ่ส่งคือแท้วะ ใช่ละโตจุจีบ่ะ อืม อืม ใส่ตัวมัน คือบ่ส่งคือแท้ อืม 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 โอ้ อืม อืมเด็กสองโต เอ้ยมีบ่ อู้ ตั้งก็บ่อยู่ โอ้ตาย <laughs> โอ้ย มีบ่น้อตัวนี้ว่างันได้สองตัว อืม อืม หาคุดจุจีกินนี่ล่ะ บักบวบก็เมดล่ะ อืม แกบักบวบบ่ได้มาหาคุดจุจีมือหยุดงานเนาะพี่เนาะ โอ้ย มีบ่เนาะ ว่างานได้คุยกันก็ได้สอง อืออืออือ โอ้ยซับเมื่อละใต้ขาดข้อขาดข้อกิดแล้วล่ะ ถ้าแม่นมีก็ได้ หญ้าหลายอะเหรอ อือ หาอีกก่อนมีอีกปะ สองมาหน้าแล้วจ้ะนี่ มึงเห็นมีตัวนี้ล่ะ ตัวนี้สิได้โตเนาะ โอ้ เดี๋ยวก็โตนะตัวนี้เนาะเดี๋ยวพอสองโตบ่เนาะ <laughs> คือว่ามีล่ะ ฮะอะไรล่ะ ตายตัวจุจี ฮะ ใช่ล่ะ ตาย ฮะ คือบ่มี ฮะ โอ้ เป็นเบาใหญ่ ตัวหนึ่ง ฮะคือบ่มีจุจี เอ้าคือบ่มี คือบ่ลง อือ ไปแต่ได้กินอยู่บ่ อือ อุ้ยเสียงนกก็ว่าห่วง อืม ใจละโตมัน อืม สองตัว อืม อืมบ่มี โอ้ยมันคือหากินยากแท้เนาะ บ่มี อืม ใช่ล่ะ ก็ปิดแล้วบ่บานนี่ฮะ กล่องข่อยคือบ่ปิด อ้าวหัวจักหัวความละ โอ้ยเบิ่งอีกก่อน วิที่สามล่ะ มีบ่ บ่มี ตัวนี้สิมีบ่อ้อ มันเป็นแน่เดี๋ยวบ่มีสภาพนี้ ขุดมือซื่อๆ ไม่มีดอก หญ้ามันหลายมันลงบ่ได้ แต่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ หาหยังก็บ่ได้กินดอกบ่มี แห้งเลย เดี๋ยวตัวหนึ่ง มันแหลงมันแห้งเลย ใช่ละตัวมัน รับมุนมืดหรือบ่ มีตัวเดียวบ่เนี่ย โอ้ตัวเดียว มีดอก ตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สองตัว อือมาเห็นกล้องละสองตัวนี่ <laughs> ขากบัว โอ้ เอ้า โอ้ ตัวหนึ่ง สองตัว มองละสองตัว สามตัว นี่มันแกนมันลงบ่ได้ ดินมันแกนมีหนังมันลงบ่ได้มันก็เลยกลายเป็น บ่ได้ บ่ได้ บ่มี ไม่ล่ะ อืมดินมันแกน โอ้ย หากินยากแท้ อืม นี่ไปตรงตู้